โอ้โหเอ้ยเอ้ยอยู่ไหมโอ้ยนี่ นี่น่ารักมาก สวัสดีครับพบกับผมในช่องหมาเต่านะครับผมวันนี้ก็ จะพา เอฟ ซี นะครับ เอาอาหารไปให้พวกเด็กๆนะครับผม ก็จะมีนมนะครับนมแล้วก็เป็นหัวอาหารของน้องเต่านะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้นะครับหมาคอกเก่านะครับเหลืออยู่สองตัวนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูนะครับอันนี้แม่ของเขาครับ ดำไหมดำดำมาลูก เขาเปลี่ยนที่อยู่ใหม่นะครับ เฮ้ยมาแล้วครับสองตัวนี่ไง โอ้โหเอ้ยเอ้ยอยู่ไหม มาเลย มามา พาแม่เองมาด้วยมา ต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องดูช้างนะครับเผื่อมีช้างนะ มาแล้วมาแล้ว นี่นะ ตรงนี้ก็คือบริเวณที่เขาอยู่นะครับ โอเค เฮ้ย นี่นะครับเหลืออยู่สองตัวนะครับ ที่ยังไม่มีบ้านนะครับแต่ว่านะครับพรุ่งนี้แหม่มก็จะมาเอาตัวหนึ่งนะครับ เป็นหางดอกนะตัวผู้ก็จะเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินข้าวกินข้าวแม่ ครับแม่เขามาแล้วครับ นี่อาหารโปรตีนสูงมาก เดี๋ยวแกะนมใส่ก่อน อือหือ เอากินนม นมด้วยอ่ะ เอา โอ้ยนี่ นมวัวนะครับ เดี๋ยวให้ลูกเขากินก่อนนะครับเดี๋ยวแม่เขากินทีหลังนะครับ ไปไปกินนมไป เอาคือถิ่มาเหล็กอยู่นี่เนาะ อือหือ หวานมาก อ่ะ วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวเอ่อไปเอา ที่ใส่อาหารมานะครับอยู่ตรงที่เดิมนะครับ เอ้ยแต่บอ โอ้โหกินใหญ่เลย โอ้โหหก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 มานี่เดี๋ยวเอาไหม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  หกแล้ว โอ้โห เองจะกินหรือจะเล่นเนี่ยฮะ เอา เอาตีถุงดีๆ ตีถุงดีๆนะครับ วันนี้เลิกงานแล้วก็ รถผักรถอะไรเสร็จก็ค่ำพอดีนะครับก็เลยมาช้าหน่อยนะครับ โอ้โห เอ้ย ไอ้ดำไปทำหมันไหมเอง ก็จะเหลือตัวเดียวนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ก็จะได้อยู่กับแม่สองตัว โอ้โหหมัดเยอะมากเลย พาไปอาบน้ำ นี่ตัวนี้มันก็จะมาเอานะครับผมหางดอก โอ้โหหมัดทุกอนูคุมขนนะครับ โอ้โหน้ำหก อ่ะกินไป แม่ก็จะมากินทีหลังนะครับ เก็บกล่องนมไปด้วยนะครับ โอ้โห เอ้ย แม่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยววันหลังเอาไก่มาล่อแม่นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอ่อจับไปทำมันจะได้จับง่ายนะครับผมเขาจะได้เชื่อใจเรานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคอกใหม่นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับคอกใหม่ก็จะอยู่ ใต้พุ่มไม้นี้นะครับ นี่ครับใกล้ๆกันนะครับผม เฮ้ยไม่ยังวะ ไปอยู่บนเก่าแล้ว ผมพาไปดูนะครับผม โอ้โหดูครับ อันนี้เป็น พุ่มไม้หนามนะครับเป็นป่าเล็บแมวนะครับดูหนามครับ ไม่กล้ามี เอ่อสัตว์อะไรเข้ามานะครับผม โอ้โหดูครับ นี่น่ารักมากนะครับผมแต่ละตัว คอกนี้มีอยู่สิบตัวนะครับเดี๋ยวนับก่อนสอง สี่หกแปด สิบ โอเคครับสิบตัวพอดีนะครับผม นี่นะ นี้สองตัวนะครับผม นี้ก็ สี่หกแปดนะครับ แล้วก็สิบตัวนะครับเตรียมสองตัว โอ้โหหางดอกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเพศอีกทีนะครับผมเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นป่าหนามนะครับ นี่นะครับ แม่เขาไปหาอาหารอยู่นะครับผม นะครับผมแม่เขา แม่เขา เดี๋ยววันหลังก็จะเอาเอ่อพวก เอ่อโครงไก่นะครับมาให้แม่เขาด้วยนะครับผม ตัวนั้นก็กินกับลูกนะครับสองตัว ถ้าเกิดว่าลูกเขาไปหมดนะครับผมถ้าเกิดว่าลูกเขามีเจ้าของหมดนะครับ ตัวแม่เขาอยู่ตัวเดียวนะครับก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์เลยนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็ จะเอาไปทำหมันนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่มีลูกอีกนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องหมาเต่าด้วยนะครับผม เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ